20 ยูโร ถึงได้ด้วย
นี่นะคะวันที่ 14 นะคะ มาเดินตลาดนัด Martigues ค่ะ วันนี้ไม่มีเรียนนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมตลาดนัดนะคะ จะมาหาของ christmas ค่ะ ให้คุณสามีค่ะ วันนี้ปกติมีเรียนช่วงบ่าย แต่ว่าวันนี้ครูป่วยก็เลยโอเคงั้นเรามาช้อปปิ้งหาของ christmas กัน ตรงนี้จะเป็นตลาดนัดนะคะ ที่เขาขายของ ทุกวันพฤหัสค่ะ ที่ Martigues นะคะ คล้ายๆบ้านเราเลยค่ะ ก็จะมีตลาดนัดขายของขายเสื้อผ้านะคะ ราคา 10 ยูโร ถ้าเงินไทยก็เป็นเงินก็น่าจะประมาณ 40 38 380 บาทประมาณนั้นก็จะมีต้นไม้ แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้า แล้วก็พวกของใช้จุกจิกนะคะ แล้วก็ ถุงเท้ารองเท้านะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นเรือข้ามฟาก ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเรือข้ามฟากไปที่อีกจุดหนึ่งนะคะ สามารถนั่งเรือมาฟรีค่ะ แล้วก็ มีเครื่องสำอาง เดี๋ยวจะพาเดินดู พยายามจะถ่ายไม่ให้ติดคนนะคะ แล้วก็วันนี้ โอกาสดีไม่มีเรียนใช่ไหมคะ ปกติก็กะว่าจะมาประมาณ 11 โมง แล้วก็เรียนช่วงบ่าย แต่วันนี้ไม่มี วันนี้ 14 พฤศจิกา โอเค งั้นเรามาหาของขวัญ ให้กับ คุณสามีนะคะ วันนี้เดี๋ยวเดินเลือกซื้อก่อน เพราะว่าแอนมาถึงนี่ก็ประมาณ 10 โมง 10 นาที รถจะกลับขากลับก็ 11 นาฬิกา ต้องรีบเดินช็อปจะได้กลับไม่ late เพราะว่าถ้ากลับ late ต้องรออีก 2 ชั่วโมงค่ะ โอเคค่ะ พามาชมตลาดนัด Martigues ตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลนะคะ ทะเลที่สามารถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ แต่ไม่มีเวลา เดี๋ยวจะพาเดินชมอีกฝั่งหนึ่งก่อนกลับนะคะขายพวกหมู ขาหมู พวกไส้กรอกนะคะ แผนกชุดชั้นใน มีพวกเสื้อหนาว ของทานก็จะเป็นพวกของ พวกซีรีส์พวกเขาเรียกไงนะเรซินนะคะมีเสื้อหนาวสวยๆถ่ายลงบาง กลัวติดคนเข้ามาในกล้อง ไม่อยากจะติดของผู้คนนะคะ นี่ค่ะ การช้อปปิ้งของที่นี่มีผักสดขายด้วยนะคะ ตลาดนัดผักสดนะคะ ทายคิดว่าจะหาพวกแนวปีที่เราซื้อเสื้อวอร์ม จะซื้อแบบเซอร์ไพรส์ ก็จะเป็นแนวพวกเสื้อผ้าปีที่แล้วก็ซื้อเสื้อวอร์ม ไปให้ จะแอบไปซื้อก็เผอิญว่า <laughs> นั่งรถไปเองไม่ได้นะคะไม่ได้ช้อปปิ้งจะซื้อพร้อมกันก็ไม่เซอร์ไพรส์นะคะ ไม่เซอร์ไพรส์อะค่ะ ก็เลยโอเค เดี๋ยวมาลองเดินตลาดนัดดูก่อน มองอยู่ <laughs> สวยดีค่ะพี่จอย ได้มาแล้วนะคะ วันนี้แล้วก็จะมีพวกขายพวกผ้าม่าน ผ้าพันคอมีหมดเลย จะพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ จัดตลาดนัด christmas นะคะ เพื่อนๆ ขอออกจากที่นี่ก่อน 11 โมงก็จะมารีบกลับดีกว่า แล้วนะคะ นี่เรือข้ามฟากนะคะ จอดรอรับผู้โดยสารนะคะ ท่าเรือของ Martigues มีนกนางแอ่น เอ้ย เขาเรียกว่านกนางนวลเนาะ บิน แบบลมแรงมาก จะพาฝั่งตรงข้ามนะคะ มือสั่นค่ะ ลมแรงหนาวนะคะ เสื้อหนาว ราคาอยู่ที่ 60 ยูโร ก็จะมีพวกเสื้อหนาวต่างๆ เสื้อหนาวราคา โอ้ยตัวนี้สวยนะคะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ อันนี้ 50 ยูโรนะคะ หรูๆเชียร์เท่าไหร่แล้วนี่ ไม่มีราคาติดอีก นะคะ ชุดที่ตลาดนัดชอบค่ะ ถูกดี ของห้างมันก็จะแพงไปตามราคาทั่วๆไปนะคะ ก็จะเป็นออกแนวชุดแนวหน้าหนาวนะคะ 10 ยูโร 15 ยูโร 450 500 ฝั่งนะคะ ข้ามฝั่งไปฝั่งนู้น ไปโชว์ตลาด นัด christmas นิดนึงนะคะ วันนี้ เดี๋ยวจะรอข้ามถนนก่อนแล้วเดี๋ยวจะ พาไปชมแล้ววนกลับไปขึ้นรถเมล์ฝั่งนู้นค่ะ รถเมล์จะมา 11 นาฬิกานะคะ เดี๋ยวต้องรีบเดิน เดี๋ยวจะพามาชมเมือง Martigues อีกทีนึงไอสัปดาห์หน้าเวลามาเรียนนะคะ กำลังพาเข้าตลาดนัด christmas นะคะของ Martigues นะคะ ก็จะมี shop เป็นเหมือนกับพวก magasin นะคะ ต่างๆ นี่นะคะ ตั้งร้านขายนะคะ ก็จะมีพวกของ christmas ตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ร้านขายขนม ร้านขายขนม ร้าน shop ต่างๆ วันนี้วันธรรมดาคนก็ยังไม่เยอะ ตรงนี้ก็จะขายพวกหมวกถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกเครื่องสำอาง แล้วก็กระเป๋า ด้านนี้ก็จะขายเป็นพวกของชำร่วยสวยๆนะคะ แล้วก็ของลาคลสนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกของตกแต่ง พยายามไม่ให้ติดหน้าคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกแก้วสวยๆนะคะ อันนี้พวก เครื่องประดับ อันนี้ก็จะเป็นพวกผ้าของประดับเหมือนกัน แล้วก็ผ้าพันคอ อันนี้คือที่ Martigues จัดงานก็จะไม่ใหญ่มาก แต่กลางคืนน่าจะมีงานแหละ แต่ว่าเราไม่ได้มา จะมีร้านอาหารไทยตรงนู้น รุ่นน้อง <laughs> รู้จักการเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยกันค่ะ วันนี้ อาจจะไม่ได้แวะไปทักทายเพราะเดี๋ยวจะรีบกลับมีขนมหวานด้วย แล้วก็ ขนมต่างๆ รีบพูด <laughs> กลัวตกรถค่ะ นี่ลูกโป่ง อันนี้ ก็จะเป็นร้านที่ขายเปิดปกติ อันนี้จะเป็นพวกขนมหวานนะคะ ขนมช็อกโกแลต ขนมเค้กต่างๆนะคะ แล้วก็ บริเวณนี้คือทางออก ส่วนด้านนู้นถ้าออกไป ทางมุมนู้นก็จะเป็นสถานที่ที่ไปเรียนภาษาฝรั่งเศสแต่วันนี้ปิดนะคะ นี่ก็จะมีการ์ดคอยคุมตรวจเช็คความเรียบร้อยต่างๆนะคะด้านนอก โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเดินย้อนกลับไปนะคะ เพราะว่าจะไปขึ้นรถบัสกลับ <laughs> กลับบ้าน ทั้งหมดรอบ 11 โมงรออีกเที่ยงหนาวค่ะ กลับบ้านดีกว่า พามาชม Martigues แล้วจะพาไปชมเมืองอื่นต่อนะคะ ถ่ายอันนี้คือ เลอแท้งผลิตเก่าลักนะคะ นี่ เครื่องผลิตเก่าลัก เป็นรถไฟผลิตเลอแท้งเก่าลัก famous ค่ะ ข้ามสะพานไปผ่านจุดสวยๆก็จะถ่ายนู่นค่ะ ขึ้นสะพานข้ามไปนู่นเลยค่ะท่ารถค่ะท่าเรือนะคะของ Martigues แอนจะเดินข้ามสะพานไปนะคะ สวยงามค่ะเมืองนี้คล้ายๆเวนิสฝรั่งเวนิส เกาะกลางนะคะ ของท่าเรือเขา จัด christmas ตรงกลางก็จะเป็นรถ ประดับแล้วก็ จะเดินผ่านไปค่ะสะพานที่สอง แล้วก็เดินไปตรงนู้น ป้ายรถเมล์ แล้วก็ ที่แอมเรียนภาษาฝรั่งเศส ก็อยู่โซนนู้นเลี้ยวตึกนี้ไปค่ะ เดินมาหลายป้าย นี่ก็จะเป็นท่าเรือสวยๆนะคะ หนาวค่ะหนาวเสียงสั่นนิดนึง ด้านนั้นก็จะมี christmas นะคะ ขนาดใหญ่ตั้งไว้แล้วก็ช่วงเทศกาลเขาจะมีตัวสวนสนุกตั้งไว้แถบนี้ น่าจะเป็นช่วงใกล้ๆ christmas ประมาณ2 สัปดาห์ สุดท้ายค่ะ นี่เลี้ยวกลับมาตรงนี้ค่ะ ถึงป้ายรถเมล์แล้วนะคะ อีก10 นาที 11 นาฬิกา หอบค่ะ เหนื่อย เหนื่อยด้วยหนาวด้วย นี่คือท่าเรือนะคะ ท่าเรือของฝรั่งเศสเห็นตึกสีฟ้าๆนั่นไหมคะ ตรงนั้นก็คือสถานที่แอมเรียนภาษาฝรั่งเศสค่ะ แต่วันนี้ครูป่วย เราก็เลยไม่ได้เรียน นี่คือวิวของฝรั่งเศสท่าเรือนะคะ โอเค แล้ว ขอนั่ง รอรถเมล์ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาแล้ว โอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ โอข้าวัว อาเบียงตู แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ